เอาละครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NineBaycon นะครับ ซึ่ง <laughs> ตอนนี้นะครับเหมือนกับว่า content ของช่องเราเนี่ยมันจะมี <laughs> มั่วๆซั่วๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวคีย์บอร์ดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ Mechanical Keyboard นะครับ แต่ก็แน่นอนเลยครับมันสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้แค่นั้นยังไม่พอครับ ราคาค่าตัวของมันเนี่ยประมาณพันนิดๆเท่านั้น แต่ว่ามันสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Windows Mac และรวมถึงอุปกรณ์ Android ได้ด้วยนะฮะ เรามารู้จักกันกับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เลยครับกับ RK นะครับรุ่น 68 นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ เรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อก่อนเนาะ พอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยจะมีรูปแบบของ Type C นะครับ แล้วก็เป็นสายสามารถเชื่อมต่อกับ USB ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งในรูปแบบของ Bluetooth ด้วยนะครับ และเป็นก็ Bluetooth 5.0 ด้วย ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ จะมีสีขาวกับสีดำนะครับ แล้วก็สวิตช์เนี่ยจะมี Blue Red และก็ Brown นะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเดิมๆมาแล้วเนี่ยจะเป็น Brown Switch นะครับ พิเศษที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะ คือคีย์บอร์ดตัวนี้ครับมันสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้ โดยเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะเปลี่ยนสวิตช์ได้ โดยตัวนี้ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนสวิตช์ไปแล้วบ้างบางตัวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเปลี่ยนสวิตช์ให้ดูนะครับ ซึ่งขอบอกกันเลยว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นคีย์บอร์ด mechanical ปกตินะครับ เราสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้โดยการใช้การบัดกรีหรือว่าอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้โดยการแค่ดึงสวิตช์ออกแล้วก็เสียบสวิตช์ใหม่เข้าไปเลย เฮ้ย มันทำได้จริงเหรอ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องใช้เจ้าตัวนี้นะฮะ มันก็จะเป็นเหมือนกับตัว ดึง keycap นะฮะ เอ๊ะ โฟกัสไหมโอเค ดึง keycap นะครับ แล้วก็จะดึงตัว keycap ออกมาก่อน โอเค คือสมมุติว่าผมจะเปลี่ยน ผมเอาอันที่ผมเปลี่ยนแล้วกันนะ นี่คือ W โอเค จะเห็นว่า สวิตช์ที่ผมเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยก็คือเป็น Milky Yellow นะครับ ก็คือตัวเห็นไหมสีเหลือง ส่วนตัวที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวผมเอาดึงเป็นตัวเลข2เลยกัน จะเห็นไหมครับว่าเดิมๆเนี่ยก็จะเป็น brown switch ให้ฟังเสียงของตัว brown switch ก่อนเลยกันนะครับว่าเสียงเป็นยังไง โอเคครับเพื่อนๆลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าชอบหรือไม่นะครับเป็น brown switch นะ นี่คือสวิตช์เดิมๆนะครับ โอเค ต่อไปครับเดี๋ยวลองฟังเสียงของ Milky Yellow นะครับ ตัวที่ผมเปลี่ยนเข้ามานะ ตรงนี้เป็น Milky Yellow นะครับ เทียบนะครับ อันนี้ Milky ครับ อันนี้ Brown ครับ เสียงก็จะมีความแตกต่างอยู่เนาะ ทีนี้เรามาดูเรื่องวิธีการเปลี่ยนสวิตช์กันดีกว่านะฮะ วิธีการเปลี่ยนนะครับง่ายมากเลยครับ เขาเตรียมมาให้หมดแล้วเนาะ เราจะใช้ตัวนี้นะครับในการดึงสวิตช์นะครับ วิธีการก็ง่ายมากเลยครับ แล้วก็สมมติว่าผมจะเปลี่ยนตัวนี้กลับมาเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำการเอาตัวนี้ครับล็อกไปตรงตัวสวิตช์นะครับ แล้วก็ดึงออก มันอาจจะดึงยากหน่อย ไม่หน่อยดึงยากเลย <laughs> ครับลองพลิกดูครับ มันจะมีด้านที่มันดึงออกอยู่ อึบ ดึงยากอ่ะ เนี่ยโอเคออกแล้ว เนี่ยฮะ ก็ดึงก็จะออกมาครับ สวิตช์ก็คือจะมีแค่นี้เลย โอเค การหน่อยสิลูก นี่ครับ สวิตช์มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้ววิธีการใส่ตัวใหม่แล้ว อันนี้จะเป็น ผมใส่ brown นี่คือ brown อันเดิมนะครับ ที่เขาให้มานะครับ เนาะ วิธีการใส่ก็ไม่ยากครับเนี่ย ดูด้านนะครับว่า อันเนี้ยเห็นไหม มองเห็นไหม ปึ๊บ มันจะมีด้าน เอาด้านเนี้ยออกมานะครับ แล้วก็ จิ้มเข้าไป แค่นี้ เสร็จแล้ว นี่คือวิธีการเปลี่ยนสวิตช์โดยคีย์บอร์ดพวกนี้ครับ เราเรียกว่าคีย์บอร์ดแบบ hot swap ครับ ซึ่งมันจะใช้ง่ายมากสำหรับการเปลี่ยนสวิตช์เดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับมาเป็น Milky Yellow เหมือนเดิม ปึ๊บ ก็ดึงออก แต่อย่าไปถอดเข้าถอดออกบ่อยนะ เขาว่ากันว่ามันจะทำให้พอร์ตหลวมนะครับ แล้วก็ใส่ Milky Yellow เหมือนเดิมเข้าไปครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ เหมือนเดิมแล้วเราก็ใส่ keycap เข้าไป ใส่ keycap กลับไปคืน เสร็จแล้วครับ กับการเปลี่ยน เห็นไหมเปลี่ยนสวิตช์มันง่ายมากสำหรับคีย์บอร์ดที่เป็น Hot Swap นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับสำหรับ ชื่อแบรนด์ของเขาเนี่ยคือ Royal Kludge เหรอ น่าจะอ่านว่า Royal Kludge นะ มองเห็นไหม เนี่ยน่าจะชื่อแบรนด์ว่า Royal Kludge นะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นนี่เนาะ RK68 นะครับ ซึ่งข้อดีของตัวนี้นะ หนึ่งเลยคือมันมีไฟด้วยคุณเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู ฮะแล้วสำหรับใครที่สนใจเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ในตาม Shopee หรือว่า Lazada เลยนะฮะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง NineBaycon นะครับ ก็จะมี content ที่หลากหลายนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ